เนาะ
โดยเพิ่นเบิ่งได้ทางบ้าน
อืม
อืม ๆ แต่บ่ได้ไปฝั่งไทยเนาะ
จังว่านะเพิ่นเพิ่นก็พังรายการนั่นนะ
เว้าง่ายง่าย
ก็คือ
จักเพิ่นจะว่าได้
ก็
กวดอยู่อ่า
ใดนะหัก
หมอ
ได้ใดก็อย่าตามเขาช่างเพิ่น
แม่นเพิ่นให้ไปทางใดก็ไปเนาะ
อา ๆ
ไป ປິ່นไปปัวทางใดก็
โดยเพิ่นว่าไปไปไปนี่เบิ่งก่อนตามเงิน ไปลองเบิ่งอยู่ลาวก่อน
แม่น แม่น ก็เบิ่งตามงบเรา
ว่าอาการอาการน้องเพิ่นเป็นแบบใดเนาะ
จังว่าบ่ทันได้มา
อืม
แม่น เราก็ต้องเบิ่งก่อนว่าเพิ่นเป็นจั่งใด
เพิ่นก็สิเบิ่งต่อไปคือว่าแหละ
อืม
อืม
เพิ่นได้จำ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะ โดยมื้อนี้พบพ้อกับสาวเหมยบ้านป่าก็ และได้มาหาทาง อ่า สาวสาเพิ่นเนาะ ก็ได้ยินข่าวคราวมาว่าเพิ่นนั้น อ่า ไปหาหมอมื้อเช้านี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์เนาะ ก็ว่าเพิ่นสิไปหั้นนะ หรือว่าเพิ่นมา อ่า ฮอดเรือนฮอดชานเพิ่นแล้วบ่ เพิ่นเป็นจั่งใด เพิ่นไปหาหมอไปປິ່นไปปัวเนาะ เพิ่น อ่า สาเหตุเพิ่นเป็นหยัง อาการของเพิ่น อ่า จั่งใดก็สิได้เข้าไปหาทางเพิ่นเลยเนาะ เพราะตอนนี้ก็ฮอด อ่า นาเพิ่นแล้ว <laughs> อ่า เพื่อบ่เป็นการซักช้าเสียเวลาเนาะ จั่งใดก็สิได้เข้าไปหาทางเพิ่น อ่า สาวเหมยก็ถ้าเว้าผิดพลาดประการใดเนาะ ก็ขอโทษขออภัย ถ้าเว้าบ่ม่วนหูก็ขอโทษนำหลายหลายเด้อเนาะ <laughs> โดย อ่า จั่งใดก็สิเข้าไปหาเพิ่นเลย อ่าทางเราก็ได้
ไม่ตำตาเจ้าน้อยกล้องบ่ได้
มาฮอดเรือนฮอด
อืม
เถียงไร่เถียงนาเพิ่นแล้วเนาะ
ไม่ตำตาโทษเนาะ
ป๊า ทิโถ ต้นหมากกะทันก็มี ทางพ่อเพิ่นนั่งในนี้เนาะ
อืม อ่า สบายดีเด้
อ่าสบายดีเด้อทางพ่อ
อ
เช้าแล้วมีไม้ตำเทินนะ
อืม เป็นหยังน่ะ
ตำตาเอ๊ะนั่งอยู่ก็ตำเนาะ
สบายดี
สบายดีพ่อ สบายดี
ทางพ่อ อืม ทางเราก็
นั่งอยู่ก็มาตำเพราะไผเอาแน่ไผยังเด็ดเนาะ
เป็นหยังมาตำนะ
อืม
มึงไม่เลย
อืมเข้าตา
อืม
อืม
สั่งเลย
อืมออกแล้วบ่
นั่นแหละ
มันบ่ได้คัดตาบ่สาตอนนี้
เนาะเกิดมาก็ลงไปก็
อืม
ที่ตาเลย
อ๋อ
อืม
เป็นจั่งใด อั่น ทางน้องเพิ่นยังบ่มาบ่
ยังอยู่หากหากมาฮอด
อืม
ฮอดไสน่ะ
ฮอดเงินหากเข้าเงิน
เพิ่นฮอดเรือน หากเข้าฮอดเรือน
อืมไปไปจักคนน่ะ
สามคน
โอ
ไปแต่เช้าพู้นบ่
้
ก็ได้ทำ
แบบบ่ได้นอนค้างคืนเนาะ ไปแล้วก็
นะครับ
บ่ได้ถามเพิ่นบ่ว่าเพิ่นเป็นอาการจั่งใด เพิ่นว่าจั่งใด
โอ้ย
อ๋อ
เพิ่นว่าอยู่หออะไรเนาะ
ต้องเพิ่นมาพู้นแหละเนาะ
ถ้าเพิ่นมาก็ได้
จั่งสิถามเพิ่นใหม่เนาะ
อาๆ
ทางพ่อเพิ่นก็บ่รู้หั้นนะ แต่เราก็มาถามอัปเดตเบิ่งเนาะว่า ไผไป ไผซะไป อั่น ส่งเพิ่นน่ะ
เชอะ
อืมโทรรถเขาเจ้ามาเอา
อืม
อืม
โดยโดย
อืม
คือว่าอยู่เนาะเพิ่นก็บ่มีรถ
แม่น
โดยเบิ่งนะ
ไปสวรรค์พู้นแหล้วเนาะ
โดยเพิ่นเบิ่งได้ทางบ้าน
อืม
อือ ๆ แต่บ่ได้ไปฝั่งไทยเนาะ
จังว่าเนี่ยเพิ่นเพิ่นก็พังรายการนั่น
เว้าง่ายง่าย
คือ
จักเพิ่นสิว่าได้
ก็
กวดอยู่อ่า
ใดนะครับ
หมอ
ได้แต่ก็อย่าตามคำสั่งเพิ่น
แม่นเพิ่นให้ไปทางใดก็ไปเนาะไป
อา ๆ
โดยเพิ่นว่าไปไปไปนี่เบิ่งก่อนตามเงินไป
ປິ່นไปปัวทางใดก็
อือ
แม่น
ลองเบิ่งอยู่ลาวก่อน
แม่น ก็เบิ่งตามงบเรา
ๆว่าอาการอาการน้องเพิ่นเป็นแบบใดเนาะ
แต่ว่าบ่ทันได้มา
อืม
แม่น เราก็ต้องเบิ่งก่อนว่าเพิ่นเป็นจั่งใด
เพิ่นก็สิเบิ่งต่อไปคือว่าแหละ
อืม
อืม
เพิ่นได้ส่ำนี้แหละเนาะคือว่าแหละมัน
แม่น
เพิ่นให้ไปนี่ก็ไปเฮ็ดได้
แม่น
ไปลองเบิ่งเนาะ
โดย
บางเทื่อเราไปປິ່นปัวกินหืดกินยาก็เซาก็มีเนาะ
โดย
แม่น
ไปตามคำสั่งเพิ่นเว้าแหละ
อืม ก็เป็นจั่งใดความในใจพ่อก็ดีใจบ่
เดี๋ยวให้ดีใจ
ที่มีผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาช่วยเหลือเนาะ
แม่น
นอนก็หลับอยู่ก็คิดอยู่นำลูกก็
อืม แม่น
ดีใจแต่ว่าอันผู้ใหญ่ใจบุญใจดีเพิ่นนะ
เพิ่นช่วยเข้ามาเนาะ
ช่วย โดยกับสมาชิกเพิ่นน่ะมา
แม่น
อืม
ดีใจนะ
ไผสมาชิกเพิ่นน่ะ
บ่จักไผแล้ว
<chuckles>
เพิ่นใจดีเนาะ
โดยดีนะ
อา
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ท้องพ่อ
โอ้บ่กินข้าวเลยแล้วมื้อ
อ้าว
เอาเอา
อืม
คือบ่กิน
อืม ทางสาวหลายเพิ่นก็มียำมาให้หั้นนะ
คิดฮอดลูกคิดฮอดเมียบ่เป็นห่วงลูกห่วงเมียติ
ก็คิดฮอดแหล้วเนาะ <chuckles>
ฮอดอยู่นะคิดฮอดลูกคิดฮอดเมียแห
อืม
อืม
ล้วว่าคนบ่เคยไป
เพิ่นก็ คือสิมานอนนาอีกคือเก่าเนาะ
เออนอนนาคือเก่า
อืม เพิ่นก็สิมาคือเก่า แต่ว่ามาฮอดเรือนจอดอยู่เรือนซื่อซื่อเนาะ แล้วก็ลงมาว่าซั้นซะเออ
เอ้า น้องสานี่ย่างมาบ่คือว่าขี่รถจักรมา
ขี่รถไถบ่
ไปบ่ได้หรอก
ตอนเพิ่นเมื่อนี่เพิ่นขี่รถจังเมื่อ
รถจักรบ่ได้รถไถเด้
โอ
อื้ ม
อุ้มขึ้นให้ก็ได้
อืม
บัดไปก็สามน้องเพิ่น
อืมเดี๋ยว
สองน้อง
อืม
ว่าอ้ายเพิ่นช้อนมาหั้นนะ
เพิ่นสองน้องเพิ่น ซ้ำบ่แพ้มันเลย
อืม
อืม ต้องได้
ย้านเพิ่นโตนรถเนาะ
โดยเอาอ้ายเพิ่นไปพ่อบ่ได้ไปว่าอยู่เรือนนะ
ย้าน ย้าน ย้านเพิ่นย้านน่ะ เพิ่นโลดเนาะ
อยู่เรียนเพิ่นยาก
แม่น
เราก็ต้อง อ่า
มีคนเนาะที่ว่าไปนำก็ผู้ชาย
ไปเบิ่ง
สามสามคน
หั้นแหละอ้ายเพิ่นแหละเนาะ
แม่น
แม่เรา เผื่อเราจับเราบายเด้
สามทั้งแม่สี่ทั้งแม่นะ
โอ้ ก็ไคอยู่ซะไปหลายคนอยู่เนาะ ค่ารถค่าแพค่าอยู่ค่ากินนี่ก็ถือว่าหลายอย่างนะเนาะ หลายอันหลายแนว
ลงไป
แม่น เพราะว่าทาง อั่น สาวสาเพิ่นไปเราก็ยังบ่ เพิ่น พ่อเพิ่นก็ยังบ่รู้อาการว่าเป็นโรคหยังหั้นนะเนาะ แล้วเพิ่นให้กินหืดกินยาหยังก็ยังบ่รู้
แม่น
แต่ว่าก็ไปเบิ่งเนาะ
เห็นไหม ไปเบิ่ง
ถ้าว่าเราไปทางฝ่ายหมอนี่ ทางแพทย์ทางหมอนี่บ่ บ่ดีบ่เซาก็จั่งไปฝ่ายแนวอื่นเนาะ
โอ้ยเราก็ชอบ
แม่น
อืม
<chuckles>
เนาะ
กับปัวจนเบิดความสามารถพู้นแหล้วเนาะพ่อ
แม่น เราก็ตามงบเพิ่นให้หั้นแหละเนาะ คันว่างบเพิ่น <chuckles> ทางสาวบัวก็อยากหัวเนาะ
อิหยังเนาะ
อารมณ์ดี
โอ
อ๋อไปก้วดว่า
อืมก็จั่ง
โอ้
อืม
ว่าอยาก
เพิ่นเนาะ
เพิ่นช่วยเออผู้ใหญ่ผู้ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยแล้วก็
หัวเดะซั้น
อารมณ์ดีแล้วเนาะ
แม่นๆ
ดีใจตะกี้นั้น บ่ยังคิดหนักอยู่เดะเงินคำบ่มีว่า
อืม
เพิ่นช่วยของใครวะ
อืม
เออโดย
แต่ละมื้อนะ
อั่น ทางสาว อ่า เอื้อยหวางเพิ่นตกใจเดะว่าดีใจ
โดย
อ้าว ลูกไปดีใจบ่โอ๊ย
โอ้
ก็ความหมายเลาก็ดีใจแบบว่า
ครับ เพิ่นไป
เออ
ลูกไปปิ้นไปปัวหั้นเดะ
ก็อารมณ์ดีอยู่
ลูกได้ไป
เนาะ
แต่กี้ก็
ปัว
อา
แม่น
กี้ก็โศกเศร้าแน่นะ
เออโยเห็นเพิ่นหัว <chuckles>
อา
<laughs>
เห็นเพิ่นหัวว่ามีหยังวะ
ไปไปก็คิดอยู่โศกเศร้าอยู่
แม่น
ก็เห็นทาง
อันนี้ก็มีอารมณ์แหน่น้อยหนึ่ง
ลูกก็ไปปิ้นไปปัวก็
อืม
ก็ดีใจแหล้วเนาะ
โดยยังแต่
แม่น ก็ให้ดีให้เซาหั้นแหละเนาะ
ดีใจ
เพิ่นมาก็เพิ่นก็เพิ่นสิว่าจั่งใดเนี่ยดีใจก็
แม่น แม่น ทางเราก็ดีใจนำน้องสาเนาะที่เพิ่
ดีใจแน่นะ
แม่นๆ
นได้ไปรักษาแล้วเนาะ
โดย
ก็คือสิบ่คิดบ่ฝันเนาะ ว่าซั้นซะเนาะว่า
อืม
โดย
สิได้ไปว่าซั้นซะ
บ่แม่นไปรักษาเนาะ ไปกวดเนาะ แม่นบ่สาวทอง
แม่นไปกวดไปกวดก็เพราะว่าเพิ่นอ
แม่น
อืม
ยากรู้ว่าเป็นโรคหยังหั้นแหละ
สิได้รู้ว่า เอ่อ ทางน้องเพิ่นเป็นหยังเนาะ
แม่น
อืม ๆ ๆ
อาๆ
ก็ดีใจเนาะสาวบัวเนาะเราก็
แม่น
โดย
โดย
แต่ทางพ่อนี่บ่ได้ไปเนาะ
ดีใจนำ
เป็นจั่งใดแบบ อั่น
ทางน้องเพิ่นนี่แบบว่าย้านเสียงดังเนาะ
เลี้ยงวัวเลี้ยงหยังบ่
ก็คือทางพ่อเวลาเว้ากับน้องเพิ่นนี่พ่อนี่เสียงดังอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
โอ้ ดังดังก็ค่อยนะ
อืมแต่ก็เป็นไปได้ก็อยากให้ทางพ่อนี่
ดังก็บ่ได้ร้ายดอกดังก็
เว้าค่อยค่อย
อืม
อืม
กับน้องเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นย้าน
โดย ค่อยก็ค่อย
จักเพิ่นเป็น
อืม
จักเป็นโรคหยังเนาะ คันเบิ่งทางหูทางตาเราน่ะ พ่อคิดว่าเป็นโรคหยังซะ
จังว่า เว้านี่คือเบิดนะ
อืม เพราะว่า
มันบ่จักคือว่า
เว้าแนวหนึ่งบัดคือทางหนึ่งเนาะ
ว่าอยู่คือจั่ง
แม่น เว้าแนวหนึ่งว่าเป็นโรคซึมเศร้าก็ว่าคือ ว่าเป็นโรคร้ายทางผีแหน่ก็ว่าคืออีกเนาะ ว่าผิดปอกผิดปากไปก็คืออีก
เป็นเออคือเบิด
อืม
แม่นความเจ้าเนาะ
แม่น
เว้าหยังก็คือเนาะ
แม่น ก็คือทางเรามาในมื้อนี้ก็ พ่อเพิ่นก็อารมณ์ดีแหน่เนาะ <laughs> โอ้
ดีใจแล้ว
แม่น
ดีใจที่เพิ่น ลูกเพิ่นได้ไปกวดเบิ่ง
แม่น
แม่น เราก็อยาก
เนาะ
ก็คิดว่าทาง
รู้เดะ
อั่น น้องเพิ่นมา ก็คือยังบ่ได้มาเนาะ
อืม
แม่น
ก็คือยังบ่ได้มานี่แหละ
คิดไปว่า
ยังบ่ได้มาฮอดเถียง
หม้อสิมีแท้มื้อนี้ว่าได้รถ
แม่น
อืม
เย็นมาจ้ะมื้อนี้เนาะ
อืม
โดย
เพิ่นมาเหิงเติบแล้วเพิ่นเอาเงินมาให้นะ
โอ้
อ๋อ
แม่นแหละ
เอาเงินมาให้ไป
ก็คือตอนนี้ก็ฮอด
กวดนี่แหล้ว
ฮอดแต่เรือนเนาะ
แต่ว่าตอนเช้ายังมีไผมาหาบ่ทางพ่อ
อืม
มาอยู่ครับ
บ่เจอเนาะ
บ่พอบ่พอ
อืม
บ่พอ
โดย ๆ ๆ ๆ
อ๋อโดยโดย
ทางน้องเพิ่นสินอนเรือนเลยบ่ หรือว่าออกมาทางนอก
บ่บ่นอน บ่นอนเอารถไถมือ
อืม มีแต่ค่ำแล้วก็พากันมา
คือทางครอบครัวพ่อเพิ่นนี่มีแต่นอนนาเนาะ
บ่นอนดอกก็พ่อบ่ว่าเพิ่นบ่นอน
อื
อืมย้านบ่
ม
เพิ่นก็มีการนะ
อ๋อ
มาก็ย้านพ่อย้านพ่อนะ
โดย
อ้าว ถ้าเพิ่นอยู่กับอ้ายเดะ ถ้าอ้าย เพิ่นน่ะบ่ย้านพ่อเนาะ
ย้านพ่อ
อืม
เพิ่นย้านพ่อ
โดย
เพิ่นย้านพ่อ บัดเวลาเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นี่พ่อสิเว้าหรือเพิ่นสิพูดเล่นเนาะ สิบ่
หรือว่าเพิ่นก็ ปัจจุบันนี้เพิ่นยังบ่ปากเลยบ่ เพิ่นยังเว้าได้บ่
เข้าเข้าแล้ว
อืม
คือเก่า
เข้า
อา
แต่ผมว่า
เนาะ เพิ่นก็บ่เว้าบ่จาคือเก่าว่าซั้นซะเนาะ ยังเป็นคือเก่าหั้นก็อย่าเนาะ เบิ่งไปนี่แหละเนาะว่าอาการเป็นจั่งใดหั้นนะ
จักจักแบบใดบ่จัก
อืม ทางเราก็มาดี ดีใจนำเนาะ ที่ว่าทางน้องเพิ่นได้ไปปิ้นไปปัวไปหา
ก็อยากให้ทางน้องเพิ่นเซาเนาะ
กวดว่าซั้นซะเนาะ แม่น พวกเราก็อยากรู้เดะว่าเป็นอาการแบบใด
ลม นะตัวนะ เป็น
แม่นแหละเนาะ
มายังอารมณ์ดีหวะ
บรรยากาศก็เย็นเด้ ยามแลงก็มีลมพัดช่วยช่วยแหน่ ก็ทางพ่อก็ดีใจ ทาง
แม่น
ลูกได้ไปกวดแล้ว ให้เข้ากันคัก
เดี๋ยวแต่ เดี๋ยวแต่บ่ได้ว่าน้ำตาไม่ต่ำเลยว่าบ่คักไว้แล้วเนี่ย
โอ้ แมงไม้เข้าตา
อารมณ์ดีอยู่
ออกแล้วบ่เดี๋ยวนี้ออกแล้วบ่
ตั้งแต่มันต่ำไปเลย
ตำกี้นี่บ่
<chuckles>
บ่คืนนี่
ตำไปเลย
เอาบ่ได้มืนตาใส่น้ำบ่
ไป ไปเลยชอบงัวงัวมาบ่วะ
อา
เด็ก นี่นะ
อืม
ต่ำมาไปเลย
มิ่งไปเลยแหล้วเนาะ
สีตาเลย
อืม
นั่งมานอนรับ
เออ
ตื่นมา
โดย ๆ ๆ ๆ
ตาบ่ได้เป็นหยังช่วยว่าแสบแล้ว
คัดเนาะ
<chuckles>
ยาว
แม่นอยู่เนาะ เราก็
เข้าลงมือ
แม่น เดี๋ยวก็ดีก็เซาดอก เนาะ
ไข้ดอกแมงไม้ตำตาซื่อ ๆ เนาะ บ่แนวอื่น
<chuckles>
<laughs> ธรรมดาอยู่เนาะ
มีความเป็นของแข็งเนาะ
ว้าลมแรงเนาะมื้อนี้ก็
ลมเนาะ
แม่ น ๆ ๆ ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เนาะ ถ้าว่าเสียง อ่า ลมรบกวน เพราะยอมรับว่ามื้อนี้ก็เป็นลมแรงเนาะ
มื้อนี้เป็นหยังเนาะ แม่น
แม่น
เนาะ
แม่น ย้านแม่นอยู่
สองมื้อแล้วเนาะ
แต่ก็ดีอกดีใจเนาะ พอได้ยินข่าวแบบนี้มีแต่มื้อหน้ามื้อในเราก็สิมา
อัปเดตใหม่
อัปเดตอาการของเพิ่นให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมเนาะ เพราะว่าเอฟ
แม่น
ซีบางท่านเพิ่นก็
อ่าน้องเป็นหยังเนาะ
แม่น
เป็นห่วงอยากรู้อาการของน้องเพิ่นว่าแต่ละมื้อฮอดไสในการไปປິ່นไปปัวเป็นจั่งใดเนาะ
อยากรับ เรื่องของน้องเพิ่นเนาะ
เราก็มื้อหน้าเพิ่นสิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ
โดย
แม่น
ว่าทางน้องเพิ่นนี่ไปทางหมอเพิ่นนี่ให้ยากินหยังแหน่ แล้วก็ว่าเป็น ว่าน้องเพิ่นนี่เป็นอิหยังเนาะ
โดย ๆ อา ๆซั้นทางเราก็สิได้ขอตัวเมือก่อนซั้นเนาะ
ไปเนาะ ไปแล้วคำว่าจะเอาแล้วเอา
แม่น
แม่น
ไป
อ่า มื้อหน้ามื้อในพู้นแหละเนาะสิมา อ่า หาทางน้องเพิ่นอีก เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นมาฮอดแล้ว
แม่น
แต่ทางน้องเพิ่นก็ยังบ่ได้มาเนาะ เพิ่น
เพิ่นมาฮอดแต่อยู่
อยู่เรือน
อยู่เรือน
เรือนเนาะ แต่บ่ได้
แม่น
แม่นยังบ่ได้ออกมานา
ออกมาทุ่งนา
พู้นแหละสิค่ำค่ำพู้นแหละเนาะ
อะ
เพิ่นอาจสิยังเมื่อยหรือว่าเมายาเพลียยาที่แพทย์หมอเพิ่นให้อยู่ก็มีเนาะ
แม่น ๆ
เมารถเมาลางแหล้วเนาะ
เออ
เพิ่นออกไปเทื่อหนึ่ง
ว่า
เออ
โดยๆแม่น
มาทำไงบ้างเนาะ ว่า มาอยู่นะ
โดยอา
ได้
ๆ
เนาะ
ได้หยังซะกินแลงค่ะมื้อ
มีหยัง
บ่มีหยัง
บ่ได้เอา
คือมื้อนี้ทางพ่อนี่เฮ็ดหยังแบบฝานมันบ่หรือว่าจั่งใด
เดี๋ยว
ไปวิทยุ
โอ้
อ๋อ
เป็นหยังวิทยุน่ะ
ช่างบ่
อยู่เดี๋ยวเขาแล้ว
เออ
เออ
เอาสอบให้หมู่บ่
อยู่
เอาเป็นบ่เจ้าน่ะ
ถ้าเป็น
โอ
อา โดย
้
ๆ ๆ จ้ะทางเราก็สิได้ขอตัวเมือก่อนซั้นเนาะ
หากะรู้เดะนี่เนาะ
โดย ๆ อา ๆ สบายดีเด้อ
อ่าสบายดีโดย
โดย ๆ สบาย
โดย
อืม
โดย
อะ โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ทางสาวเหมยเองก็ได้เข้ามาถ่ายทำทางพ่อเพิ่น เพราะว่าทางน้องสาเพิ่นนี่ไป อ่า กวดมื้อเช้านี้เนาะ ก็ยังบ่ได้มา เพิ่นยังอยู่เรือน แต่ อ่า มื้อหน้าสาวเหมยสิมาอัปเดตถามอาการเพิ่นใหม่เนาะ เพราะว่ามื้อนี้บ่พ้อเพิ่น เพิ่นยังทันได้มา ก็มาถาม อ่า ความรู้สึกของพ่อเพิ่นหลังจากน้องสาหรือว่าสาวสาเพิ่นได้ไปປິ່นไปปัวนี่ รู้สึกจั่งใดเนาะ พ่อเพิ่นก็รู้สึกดีใจที่มีทาง อ่า ผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ อ่า พาไปປິ່นไปปัวเนาะ <laughs> อ่า ทางเราก็ดีอกดีใจนำเพิ่นคือกันเนาะ ที่มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาหา ที่เมตตาหั้นนะเนาะ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทางครอบครัวเพิ่น อ่า ก่อนอื่นเนาะ สาวเหมยเองก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิดทุกท่านเนาะ ที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมสาวเหมยมาโดยตลอด อ่ะ มาฮอดนี้สาวเหมยก็สิได้ขอโจ จบคลิปก่อนเนาะ ถ้าว่าสาวเหมยนี้เว้าผิดพลาดประการใด อ่ะ ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เด้อเนาะ เว้าบ่นัวบ่ม่วนหูกันเนาะ <laughs> อ่า จั่งใดก็เพื่อ อ่า นั่นก็สาวเหมยก็สิได้ขอตัว อ่า ปิดคลิปลงก่อนเด้อซั้นเนาะ <laughs> ขอกล่าวคำว่าสบายดี